สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง ลมนะครับ สังเกตนะครับ พัดเป้ พัดใบไม้นะครับ เนี่ย พี่น้อง คือพอดีว่าให้อาหารแพะอยู่นะครับ มื้อนี้เฮายังบ่ทันเห็นช่างเพิ่นเข้ามาหน้างานนะครับ ก็เลยว่า เอ๊ะ มื้อนี้ช่างคือบ่เข้าวะ บัดให้อาหารแพะได้แป๊บหนึ่งได้ยินเสียงคือเจาะปูนนะครับ เสียงเหมือนสว่านเจาะปูนนะครับ มันดัง ก็เลยย่างหาช่างครับพี่น้อง <laughs> ช่างคือบ่เข้า คือมีคนเจาะปูนพุ้นนะ เสียงเจาะปูนอยู่ไส ก็เลยสงสัยนะครับ เกิดความสงสัยว่าช่างเจาะปูนอยู่หม่องใด ก็เลยย่างนำหานะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโทนสิย่างนำหานะครับ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น ถ้าฟังเสียงเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นเจาะอยู่หม่องใด เพราะว่าบ่ทันมีคนเข้ามานะครับมื้อนี้ เกิดอิหยังขึ้นครับ เสียงมาจากไหน และเป็นเสียงอะไร และมันจะดังแบบนี้ตลอดหรือเปล่า และเราต้องทำยังไง เราต้องแก้ยังไง รอฟังครับพี่น้อง รอฟังเสียงไปนำกันครับ อยู่แถวนี้ละ มันอยู่แถวนี้ละครับ หม่องเฮ็ดใหม่นี่ละ อ่าน อยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบน ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ข้างบนนะครับ เอ้า เพิ่นรื้อไม้ออกแล้วตัวนี้ เพิ่นรื้อไม้ยึดบันไดออกแล้วแหม <laughs> คือสิกล้าขึ้น <laughs> โอ้ยเนาะ ซ่างเป็นแท้ โอ้ย ไผสิกล้าขึ้นละบัดนี้ คือพี่น้อง เบิ่งเนี่ยนะ ตะกี้บันไดตัวนี้มันสิยึดใส่ไม้ค้ำ ใส่ไม้อันนี้ไว้นะครับ ตอนนี้เพิ่นรื้อไม้ออกเหลือแต่บันไดแหม โอ้ย บ่ได้กล้าขึ้นดอกแนวนี้ ขึ้นไปฮอดหั่นสิไปเหยียบไสล่ะ มันสิขึ้นไปได้ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกครับว่ามันเป็นเสียงอีหยัง ผู้ใดเจาะอีหยัง หรือว่าเป็นสิ่งที่เฮาบ่ทันฮู้ สิ่งที่เฮาบ่เห็น หรือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เฮาบ่เคยฮู้ซื่อๆ แต่ว่ามันมีแน่นอนนะครับ มันก็เกิดแบบนี้ อ่ะ ถ้าเบิ่งครับ ถ้าฟังนะครับ เวลาลมมานะครับ บ่าวโทนก็ถาม ตอนแรกก็ได้ยินเสียงก็เลยไปถามแม่ ถามป้านางนะครับ ว่าไผมาเจาะอีหยังอยู่ คือช่างบ่ทันเข้า เพิ่นว่าก็บ่ฮู้แล้ว ได้ยินแต่เสียง ย่างไปเบิ่งก็บ่เห็นไผ เพิ่นว่า อยู่ข้างบนนี่แหละครับ ชั้นดาดฟ้านี่ล่ะ เงียบครับ เอ๊ะ ลมมาแล้วครับ ลมมาแล้ว ลมมาแล้วครับ นะครับ เป็นเสียงหลังคานะครับพี่น้อง เวลาลมพัดแฮงๆ แล้วเหมือนมันเกิดแรงสั่นสะเทือน ต้องมีหม่องใดหม่องหนึ่งยึดบ่สนิท หรือว่าเกิดอิหยังขึ้น เฮ็ดให้เวลาลมพัดลมตีจั่งซี้เนี่ย มันเกิดสามารถสั่นได้นะครับ มันดิ้นได้ มันก็เลยเกิดเสียงนี้ขึ้นมา แบบนี้เนี่ย ต้องปรึกษาหัวหน้าช่างครับ FC แฟนคลับ คอมเมนต์บอกพ่อใหญ่ศรีสะเกษช่างบ้านนะครับ หัวหน้าช่างนะครับ ให้เพิ่นบอกช่างมาแก้ไขนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเสียงแบบนี้ตลอด เวลาที่มีลมนะครับ ย่างเลาะหาคนมาเจาะพื้น ย่างเลาะหาคนเจาะพื้นก็บ่เห็น ไผละมาเจาะพื้น คือบ่มีช่างเข้า ที่ไหนได้ เป็นเสียงหลังคานะครับ จากการสังเกตบ่าวโทนแล้ว คือมันจะดังทุกครั้งที่ลมมานะครับ ปัญหานี้น่าจะแก้หาย ปัญหานี้น่าจะแก้ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นช่างหลังคานะครับ เขาสิได้ฮู้ว่าปัญหามันเกิดเพราะอิหยัง แล้วก็เกิดหม่องใดนะครับ ให้เพิ่นมาเบิ่ง ให้เพิ่นมาฟัง แล้วเพิ่นมาแก้ไขนะครับ บ่าวโทนก็ตกใจนะครับ ตอนแรก ไผมาเจาะอิหยัง ย่างอ้อมหาบ่มีช่างนะครับ งงนะครับ คิดไปฮอดสิ่งลี้ลับพุ้นแล้ว คิดไปฮอดเพิ่นสิมาบอกเลขบ่ เพิ่นติ ที่ไหนได้ครับ ธรรมชาติครับ ลมครับ เมื่อมันเกิดแรงปะทะ และเกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ระหว่างแผ่นหลังคากับโครงหลังคา มันดิ้นนะครับ แล้วมันก็ตีกันประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเกิดเสียงคือกันกับเสียงเจาะนะครับ นะ ตกใจเหมือนครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้อง สนใจเสื้อนะครับ แบบ 7 วัน 7 สีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มีไซส์ XL นะครับ แบบ 7 วัน 7 สี ไซส์ XL เหลืออยู่สี่สีนะครับ สีชมพู สีโอรส สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ ตอนนี้เหลือสี่สีนะครับ ไซส์ XL ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่วนเสื้อแบบใหม่นะครับ ที่มีการโพสต์อยู่ในเพจนะครับ สองสี สีม่วงกับสีชมพูลายใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการทำขายหน้างานวันที่ 21 นะครับ เปิดฤดูกาล ส่วนการสั่งออนไลน์ก็รอติดตามครับว่าเพิ่นจะเปิดออนไลน์หรือบ่นะครับ ส่วนเสื้อแขนยาวนะครับ เสื้อฮู้ดแขนยาวมีหมวก ผู้ใดสิสั่งจองเข้ามาโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ รอวันที่ประมาณบ่เกินวันพุธนะครับ วันพุธพฤหัสนี่แหละครับ ที่บ่าวโทนจะส่งให้แล้วเสร็จทุกคนที่จองเข้ามานะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะส่งให้แล้วเสร็จภายในวันพุธพฤหัสบดีที่สิฮอดนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าเสื้อทางร้านเนี่ยจัดส่งมาเมื่อวานนะครับ อาจจะมาฮอดมื้อนี้หรือมื้ออื่นนะครับ พี่น้องก็รอติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ